ขอเชิญชาวพุทธผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมทำบุญมหากุศลสืบทอดพระพุทธศาสนาครั้งยิ่งใหญ่เป็นเจ้าภาพพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีพิธีสมโภชและถวายพระพุทธรูปเนื้อทองสำริดองค์ใหญ่เพื่ออัญเชิญไปมอบให้แก่ชุมชนชาวพุทธอินเดียณวัดโพธิมโคมหาวิหารเมืองนาคปูรัฐมหาราชประเทศอินเดียเมืองหลวงของชาวพุทธอินเดียที่ท่านด็อกเตอร์อัมเบดกาบิดาแห่งรัฐธรรมนูญอินเดียได้นำชาวอินเดียกว่า ห้าแสน คนประกาศตนเป็นชาวพุทธเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พระอาจารย์ดอกเตอร์ศีลวันเถโรเจ้าอาวาสวัดโพธิมโคมหาวิหารประธานฝ่ายสงฆ์อินเดียเดินทางมาร่วมพิธีสมโภชและรับการถวายพระพุทธรูปครั้งประวัติศาสตร์นี้ณประเทศไทย ดร.ประสิทธิ์บุตรศรีประธานโครงการกตัญญูฟื้นฟูพระพุทธศาสนาแดนพุทธภูมิอินเดียประธานดำเนินงานอาจารย์เสริมศักดิ์พันจ่าอากาศเอกหญิงดัชนีนรินทร์วงศ์ประธานพิธีวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ โรงหล่อประติมาฝ่ายอาร์ตอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี ติดต่อร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ที่ดร.ประสิทธิ์บุตรศรีประธานโครงการโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง สาม สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ โดยโอนเงินเข้าบัญชีนายประสิทธิ์บุตรศรีธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี ศูนย์ เจ็ด หก สอง สอง สี่ สาม เก้า หก ศูนย์ หรือสแกน คิว อาร์ Code ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา สุโขปุญญัสสะอุจจโยการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้